นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โดยนางสาวพุทธวิภา หงสไกร ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านดอนทราย ในหัวข้อ ต้นกล้าคุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืน ด้วยรูปแบบ B Square DONSAI MODEL เป็นรูปแบบนวัตกรรม การขับเคลื่อนเพื่อแก้ไขปัญหา และลดปริมาณขยะในโรงเรียน ปัญหาขยะในโรงเรียน จุดประกายความคิด ความเป็นคนดีมีวินัย ซื่อสัตย์ และมองเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม มีการสำรวจขยะ การคัดแยกขยะและวัสดุ กระบวนการสร้างสรรค์คนดีมีคุณธรรม มีการลงมือปฏิบัติ ชื่นชมคนดี และมีความยั่งยืน จุดประสงค์ เพื่อสร้างความตระหนักจิตสำนึก ความพอเพียง ความรับผิดชอบ และการสร้างวินัยในการลดขยะให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน สามารถบริหารจัดการขยะอย่างครบถ้วน จนสร้างความมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เป้าหมาย ผู้เรียนโรงเรียนบ้านดอนทรายจำนวน 170 คน เกิดการเรียนรู้การลดขยะในชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชุมนุม และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ในกระบวนการทำงานแบบ PDCA สู่รูปแบบ B Square DONSAI MODEL 1. Big Goal ประชุมวางแผนเพื่อจัดทำโครงการนโยบาย และตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน 2. B Brainstorming ระดมความคิด วางแผนปฏิบัติโครงการตามเป้าหมายที่วางไว้ 3. D Do Together ลงมือปฏิบัติตามโครงการทุกขั้นตอนอย่างชัดเจน 4. O Opportunity เปิดโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรค โดยเน้นการสร้างเครือข่ายและการทำงานเป็นทีม 5. N Network เน้นกระบวนการสร้างความร่วมมือทั้งภายในและภายนอก มีการติดตามและประเมินผลเพื่อขับเคลื่อนโครงการ 6. Sincere ผู้รายงานแสดงความยินดี ความภาคภูมิใจแก่คณะครูและผู้เรียน โดยมีการนิเทศติดตามแบบกัลยาณมิตร 7. A Assessment ผู้รายงานประเมินผลโครงการ ความก้าวหน้ายั่งยืน แบบภาพรวมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 8. Interactive การขยายผลการประเมินโครงการ พูดคุยแลกเปลี่ยนเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องและพัฒนาผู้เรียนต่อไป และประชาสัมพันธ์ทาง Facebook เพจโรงเรียนไร้ถังขยะ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ผลประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ ผู้เรียนเกิดความตระหนัก จิตใต้สำนึก ความพอเพียง ความรับผิดชอบ และการสร้างวินัยการลดขยะด้วยรูปแบบ B Square DONSAI MODEL เรียนรู้การบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางอย่างครบวงจร ลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติก ภายใต้จิตสำนึกของความเป็นพลเมืองดี ส่งผลให้ปริมาณขยะในโรงเรียนลดลงอย่างต่อเนื่อง เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรอย่างยั่งยืน บ้าน วัด ชุมชน และโรงเรียน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมร่วมกัน สัมฤทธิ์ของงาน นวัตกรรมต้นกล้าคุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่วิถีชีวิตที่ยั่งยืน ด้วยรูปแบบ B Square DONSAI MODEL ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความตระหนักจิตสำนึกความพอเพียง ความรับผิดชอบ และการสร้างวินัยในการลดขยะอย่างครบวงจร ปริมาณขยะในโรงเรียน บ้าน วัด ชุมชน ลดลง ส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างเห็นเป็นประจักษ์ เนื่องด้วยกิจกรรมนี้ได้สร้างคุณลักษณะความเป็นพลเมืองที่ดีแก่ผู้เรียน ผู้ปกครองจึงมั่นใจในการอบรมสั่งสอนพฤติกรรมของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้ปกครองไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา จนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนไร้ถังขยะ และรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ ในปี พ.ศ.
2562 รางวัลโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนไร้ถังขยะระดับดี ปี 2565 จากเขตพื้นที่ต้นสังกัด รางวัลต้นแบบโรงเรียนไร้ถังขยะระดับดีมาก ปี 2565 จากกรมทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมประจวบคีรีขันธ์ รางวัลสถานศึกษาต้นแบบการบริหารจัดการขยะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สู่โรงเรียนไร้ถังขยะปี 2566 ระดับดีเยี่ยม จากเขตต้นสังกัด รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี 2566 ระดับดีเยี่ยม จากเขตพื้นที่ต้นสังกัด รางวัลเป็นครูผู้สอนที่มีรูปแบบการปฏิบัติ Best Practice ภายใต้แนวคิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างยั่งยืน ด้านความเป็นพลเมืองดี รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ปี 2566 ประโยชน์ที่ได้รับ ผู้เรียนเกิดความตระหนักจิตสำนึกความพอเพียง ความรับผิดชอบ และสร้างวินัยด้านการลดขยะ โดยการประยุกต์กับกิจกรรมของโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความสัมพันธ์บ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน ได้ด้วยรูปแบบ B Square DONSAI Model ปัจจัยสู่ความสำเร็จ ภายใต้แนวคิดเดียวกันของโรงเรียนบ้านดอนทราย ในการปฏิบัติงานตามรูปแบบ B Square DONSAI Model ที่เห็นเป็นประจักษ์ บทเรียนที่ได้รับ ต้นกล้าคุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่วิถีชีวิตอย่างยั่งยืน ด้วยรูปแบบ B Square DONSAI Model ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม ตามคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน มีความพอเพียง ความรับผิดชอบ และความมีวินัย ซึ่งขับเคลื่อนโรงเรียนบ้านดอนทรายให้ประสบความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับ การเผยแพร่ ผู้รายงานได้เผยแพร่ไปยังหน่วยงานต่างๆ ทางเว็บไซต์ Facebook YouTube วารสารประชาสัมพันธ์ และยังเปิดให้สถานศึกษาที่สนใจเข้ามาดูงาน เงื่อนไขความสำเร็จ จำเป็นต้องมีการประเมินวิเคราะห์องค์กรตามหลัก SWOT รู้จุดอ่อน จุดแข็งของโรงเรียน จะได้มีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับของชุมชน
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมนี้จะสามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีในอนาคตต่อไปได้ค่ะ